อ่า อ่า อันนี้ อันนี้สามแปดเนาะ อ่า เดี๋ยวเหลือสองห้า แปดสามแปด อ่า สองห้า โอเค อ่า เจ้า เจ้า
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ สามแปดกับสองห้าค่ะ
สามแปด
เจ้า สามแปด โอ้ มีหลายใบเลย
สามสามห้าก็มี
สาม อ๋อ สามห้า เอาสามแปด สามแปด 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 แล้วกลับกันแปดสาม อีกไหมกะคะแปดสาม
แปดสามแปดสาม
แล้วก็ห้าสอง
แปดสามเนี่ย
ห้าสองด้วยค่ะ อ่า แต่ตะกี้ได้สองห้า
ห้าสองมีครับ
อ่า ห้าสอง โอเค
อืม
อ่า เออ เอาอันนี้เดียวค่ะ เจ้า อ่า ได้ ได้ห้าสองละ
ครับ
อ่า ห้าสองได้แล้วเจ้า เหลือ เหลือ เหลืออย่างนะคะ แปดห้าแปดห้า
สามแปด
แปดสาม เหลือแปดสามแปดสาม
เอาไหนพี่
มีกับเจ้าอ่ามีแปดสาม
มีครับ
อ่า เจ้า
อันนี้สองใบ
ค่ะ อันนี้ใบละร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค นี่เจ้า อ่ะ อันนี้ อันนี้ใบเดียวได้ก็ขอใบเดียวได้ก็
มันเป็นตู้นะครับ
เออ อันไหน <laughs> อ่ะ โอเค อ่า อ่า ได้ค่ะเจ้าค่ะ
เออโชคดีครับ เดินที่สถานแปดสาม
ก็จากที่ดูคลิปคราวก่อนนะคะ ได้นำเสนอเลขนำโชค สิบหก มิถุนาหกสี่ไป ก็มีเลขเด่น สองแปดเจ็ด เลขรอง หกห้า ก็ได้ไปตามหาซื้อลอตเตอรี่มานะคะ ก็ได้มา ห้า ใบด้วยกัน ก็จะมีลงท้ายด้วย แปดสาม นะคะ เลขแปดอยู่ในเลขเด่น แล้วก็เลขสามเป็นเลขที่ได้มาจากในราศีนะคะ คลิปก่อนที่ให้มา แล้วก็ได้มา สามแปด ก็ซื้อกลับกันค่ะ แปดสาม สามแปด แล้วก็ได้มาอีก ห้าสอง นะคะ ห้าสอง ก็ สอง เด่น ห้ารอง แล้วก็ซื้อมาอีกใบหนึ่งก็คือ สองห้า ค่ะ เอ่อ แปดสาม เนี่ยได้มา สอง ใบ ก็หวังว่าจะถูกรางวัลใหญ่ มันเป็นความหวังของทุกคนนะคะ ที่หวังว่าจะได้ถูกรางวัลใหญ่ ได้รางวัลหลักล้าน ได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง ก็ขอให้โชคดีทีเถอะ สาธุ